อะไรคือการเปลี่ยนแปลงสำคัญของ THCOM ล่าสุด และอนาคต อันใกล้ จากนี้ไปของ THCOM เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ดีขึ้นจากเดิมหรือไม่ในมุมมองของคุณพิสุทธิ์ครับ THCOM
ครับได้ครับก็อย่างนี้ขอเท้าความนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านั้นที่เราเคยไม่ชอบ THCOM เนี่ยเหตุผลก็คือว่าเรามองเห็นภาพธุรกิจหลังจากที่สัมปทานหมดเนี่ยไม่ออก
อืม
แต่ที่มองไม่ออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาพยายามจะขอใบอนุญาตจากทางกสทช.นะครับแต่
อืม
ด้วย เรื่องของการเมืองเรื่องของ หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้การให้ใบอนุญาตของทางกสทช.เนี่ยไม่มาอย่างที่ควรจะเป็นนะเราก็เห็นว่าการเลื่อนการให้ใบอนุญาตเนี่ยมันเลื่อนมาประมาณสัก3ปี ซึ่งส่งผลกระทบต่อตัวธุรกิจนะไม่ใช่ไม่ส่งเพราะอะไรเพราะว่าพอดาวเทียมดวงเก่ากำลังจะหมดอายุเนี่ย
ครับ
แล้วบริษัทเนี่ยไม่สามารถให้ความชัดเจนว่าดาวเทียมดวงใหม่จะมาเมื่อไหร่มายังไงเนี่ย
อืม
ลูกค้ามันก็ไหลออกเนาะ
ใช่ใช่ไม่มั่นใจไง
เราก็เห็นรายได้ของ THCOM ใช่รายได้ THCOM มันไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เรากังวลนะครับถ้าจำได้เนี่ยเราพูดถึงตอนที่ THCOM ราคาหุ้นอยู่ประมาณสัก5บาทนะ5บาทถึง8บาทนะครับ
อืม
ตอนนั้นเลยนะครับแต่พอได้ใบอนุญาตปุ๊บนะครับราคาหุ้นปรับขึ้นมาประมาณสัก10บาท ซึ่งก็สมเหตุสมผลเพราะว่าการได้ใบอนุญาตก็คือการมี
อืม
เขาเรียกว่าไง มันสามารถจะสร้างธุรกิจต่อเนื่องได้แต่ถามว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ชอบ
ครับ
เหตุผลที่เรายังไม่ชอบเพราะว่า ต้องยอมรับว่าธุรกิจ THCOM เนี่ยเป็นธุรกิจดาวเทียมค้างฟ้า นะครับ
อืม
แล้วก็กระแสที่ออกมาเนี่ยภาพของเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยน จากดาวเทียมค้างฟ้าไปดาวเทียมวงโคจรต่ำ นะถ้าเราจะกลัวว่าไอ้ดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยจะมาฆ่าเน็ตบ้านจะมาฆ่ามือถือเนี่ยไอ้สิ่งแรกที่มันจะฆ่าจริงๆอ่ะคือมันฆ่าดาวเทียมค้างฟ้าก่อน
โดนก่อน
ต้องโดนก่อนถูกไหมครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันดีกว่าทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม
แต่ สิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนใจพูดตรงๆก็คือต้องชมเชย อันที่หนึ่งการที่เขาได้ใบอนุญาตมาเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยมีผลเยอะ
อืมครับ
โดยเฉพาะยิ่งสำหรับตลาดบ้านเรา
ครับ
นะครับอันนั้นไม่พูดรายละเอียดไปทำความเข้าใจกันเอาเองนะครับ ต้องชมเชยผู้บริหารที่ไปปิดดีล การขายเหมา ความจุของดาวเทียมดวงใหม่ ให้กับผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง Eutelsat นะครับได้ก่อนที่ดาวเทียมจะยิงอีกได้ก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญาสร้างดาวเทียมอีกอันเนี้ยต้องยอมรับว่าเก่งจริงเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนอะไรเหมือนเขากำลังจะสร้างคอนโดขนาดใหญ่
อืม อา
นะครับคอนโดขนาดใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด120ชั้น
ครับ
คอนโดที่สูงมากเลย120ชั้น สิ่งสมมติถ้ามีบริษัทหนึ่งจะสร้างคอนโด120ชั้นเนี่ยสิ่งที่เรากลัวคืออะไร เฮ้ยมันจะขายหมดเปล่าวะ
อืม
ถูกไหมแล้วมันจะต้องลดราคาเพื่อให้ขายได้หมดหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่พวกเรากลัวนะครับ ผมไม่ได้วิเคราะห์ทุกคนรวมถึงผมด้วยนะ แต่พอเขาสามารถขายได้ครึ่งหนึ่ง ก็คือ60ชั้น
ครับ
นะครับจาก120ชั้นเนี่ยมันทำให้ความกลัวเนี่ยมันหายไป นะครับนอกจากผู้ management หรือผู้บริหารของไทยคมที่เราต้องชมเชยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า นักลงทุนเน้นคุณค่าอย่าง VI เนี่ยก็ มีความ เข้าใจและมีความ มองไปข้างหน้าได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำในช่วงที่ผ่านมาคือเขาสามารถ
อืม
ซื้อหุ้นแล้วก็เพื่อที่จะคาดหวังว่าไทยคมจะต้องมีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แน่นอนนะครับซึ่งผมก็ยอมรับว่าอันนี้เราสู้ไม่ได้นะครับเพราะเรา
อืม ครับ
ใส่ความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงเข้าไปด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนนะถามว่าแล้วจากนี้ไปเนี่ย ไอ้การที่ขายได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคือมันลดความเสี่ยงของความล้มเหลว ถูกไหมเพราะมีคนมาจ่ายเงินแล้วซื้อเลยนะเสมือนซื้อเลยแล้วกันแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเช่าก็ตามแต่มันซื้อจนสิ้นสุดสัญญาบนราคาที่แน่นอน
อืม
นะครับนั้นพอ ความเสี่ยงของความล้มเหลวมันหายไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะปรับมูลค่า ของตัวธุรกิจเพิ่ม นะก็พูดง่ายๆเหมือนคอนโด ตึกเนี้ย มันเกือบจะผ่านจุด
ครับ
break even ของการลงทุนแล้วอะ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยนอกจากมันจะมีลูกค้าเก่าของดวงเก่าหรือถ้ามองง่ายก็เป็นคอนโดเก่าที่กำลังจะหมดอายุเนี่ยที่จะถ่ายโอนมา การหาลูกค้าใหม่มันก็จะทำได้ง่ายขึ้น ถูกไหมเพราะว่าถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ยแรงกดดันในการเร่งหาลูกค้าเนี่ยมันหายไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนมุมมองสำหรับไทยคมเรายอมรับว่าเราอาจจะช้าแต่ว่า
อืม ครับ
ก็มองไปข้างหน้าแล้วผมว่ารันเวย์อีกยาวพอสมควรนะครับ
อา
พูดต่อนะครับถ้าเกิดแล้วก็ปัจจัยอะไรที่จะเป็นปัจจัยเร่งนะครับที่ทำให้หุ้นขึ้นต่อเพราะหุ้นมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับ
นะครับก็เราเชื่อว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย หลังจากที่เขาขายไปแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถปิดดีลได้อีก เรื่อยๆนะครับการปิดดีลก็คือมันก็จะทำให้ความมั่นใจของตลาดของนักลงทุนต่อกระแสเงินสดที่จะรับในอนาคตเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอันนี้คืออันที่1 อันที่2เนี่ยเราเชื่อว่าจะมีลูกค้าใหม่ๆหรือเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายให้กับพวกที่เป็น Satellite Operator ด้วยกันส่วนหนึ่งจะขายให้กับคนที่จะเป็น End User ส่วนใหญ่เขาเป็น B2B อะเนาะ End User อย่างเช่นหน่วยงานรัฐ
ครับ
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเราเชื่อว่าเขาจะปิดดีลได้เรื่อยๆแล้วก็ในประเทศเนี่ย ด้วยผู้ถือหุ้นใหญ่ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาครัฐ ทำให้เขาสามารถได้โครงการภาครัฐเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นั่นคือ3เรื่องที่ 3ประเด็นที่เราเชื่อว่าจะค่อยๆเป็นข่าวดีที่เติมมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยงราคาหุ้นให้ปรับตัวสูงขึ้น
อืม อืม
นะครับ เป้าหมายของผู้บริหารคืออย่างนี้นะครับ ตอนนี้ THCOM เนี่ยรายได้ปีหนึ่งประมาณ 3,000
ครับ
กำไรปีหนึ่งประมาณ500นะครับ
อืม
ภายในปี 2030 เนี่ยเขาเชื่อว่ารายได้ของ THCOM เนี่ยจะเพิ่มจาก 3,000 เป็นหมื่นล้าน
อืม
นะถ้าคิดเป็นการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยก็เฉลี่ยปีละ 18% แต่คงมันคงไม่ได้เป็น
ครับ
45 องศานะมันคงจะค่อยๆขึ้น
อืม
ช่วงแรกอาจจะยังไม่มาแล้วไปขึ้นในช่วงหลังนะครับ
ครับ
กำไรเนี่ย เขาแอบกระซิบเราประมาณสัก 2,000 ถึง 2,500
อืม
จากตอนนี้กำไรปีละ500นะครับ
ครับ
เรากำลังพูดถึงอัตรากำไรสุทธิที่เติบโตจากประมาณสัก 17% ขึ้นมาเป็น 20-25%
ตั้ง
ครับ
แต่ปีหน้าเลยเปล่าครับคุณพิสุทธิ์
ไม่ใช่ครับอันนี้พูดถึงปี 2030
อ๋อโอเค
นะครับดังนั้นมันคือการลากเส้นจากปี 2024 23 ไปหาปี
ครับ
2030 นะครับซึ่งผมบอกแล้วมันไม่ใช่เส้นตรง
อืม
45 องศา
ครับ
นะครับ ถามว่าแล้วมันน่าสนใจยังไงนะครับถ้าเราดู Market Cap ของ THCOM ปีนี้ณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 16,500 ล้านบาท
อืม
นะครับถ้าเอาไปหาร 500 ล้านที่เป็นกำไร จะอยู่ที่ PE ประมาณ 33 เท่า หุ้น PE 33 เท่าเนี่ยถือว่าแพงเนาะ
อืม
นะครับไอ้ที่ PE เกินแบบ 30 เท่าเนี่ยผมคิดว่าแพง
ครับ
นะครับ แต่ถ้าไปดูว่าถ้าผู้บริหารสามารถทำได้ที่ปี 2030 ที่กำไรประมาณสัก 2,000 ถึง 2,500 เนี่ย
อืม
เท่ากับว่าราคาตลาดวันนี้ PE เขาจะเหลือประมาณสัก 7-8 เท่า
อืมในอีกประมาณ7ปีข้างหน้า
นะครับดังนั้น ใช่ครับดังนั้นเนี่ยจากวันนี้ไปเนี่ยเราเชื่อว่าหุ้นอย่าง THCOM เนี่ย PE ควรจะหุ้นสื่อสารแล้วกันกลุ่มสื่อสารเนี่ย PE ควรจะอยู่ประมาณสัก 20 เท่าบวกลบ
ครับอืม
นะครับดังนั้นเรากำลังบอกว่าจากวันนี้ที่ราคาหุ้นอยู่ประมาณสัก14 บาทเนี่ย
15บาท
ถ้าเอา15 บาทนะครับถ้าเอา PE 20 เท่า นะครับ 20 เท่านะครับคูณด้วยกำไร
ครับ
2,000
อืม
เท่ากับ Market Cap เขาควรจะ 40,000
อืม
ถูกไหม40,000 หารจำนวนหุ้นของไทยคม 1096 ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก30กว่าบาท
ครับ
นั้นเราคาดว่าเราจะเห็นราคาหุ้นของไทยคมเนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปจากวันนี้ประมาณ15บาทเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก30บาท
อืมเดี๋ยวนะ
ในอีก 7ปีข้างหน้า
จาก15บาทเป็น30บาทในอีกประมาณ7ปีข้างหน้า
ใช่ครับ
ผมไม่ได้ฟังผิดนะคุณพิสุทธิ์นะ
บนสมมติฐานที่ว่ากำไรจะค่อยๆไต่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกให้ฟังนะเรากำลังพูดถึงกำไรของธุรกิจที่จะขึ้นจาก500ล้านขึ้นไปเป็น2,000
ครับ
2,500ล้าน นะครับในอีก7ปีข้างหน้า นะครับซึ่งอย่างที่บอกวันนี้ผมเชื่อว่าเขาได้มาแล้วประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
นะแต่กว่ารายได้ในส่วนของ Eutelsat จะเข้าเนี่ยก็ปี 2024-2025 นะ
ครับ
นะครับ ก็ดังนั้นไทยคมก็จะ
2024
ครับ
2025คือปีหน้ากับปีนู้น
เอ๊ยโทษทีๆ2027ครับ2027อะฮะเพราะว่าไอ้ดาวเทียมดวงใหญ่เนี่ยไทยคม10เนี่ยมันต้องใช้เวลาสร้างประมาณ3-4ปี
อา อ๋อ อีก 4ปี โอเค
นะครับ
อีกประมาณ4 ปี
อือฮึ ครับ
อืม
อืม
นะ คือตอนแรกเนี่ยผมก็จะท้วงคุณพิสุทธิ์ว่าคุณพิสุทธิ์รอบเนี้ย คือรอบเนี้ยไทยคมเนี่ยขึ้นจากใกล้ๆ10บาทขึ้นมา15บาท โอ๊ยขึ้นมาเยอะแล้วนะ กำลังจะถามว่าเฮ้ยมันใกล้เต็มเพดานหรือยังแต่พอมองระยะยาว ตาม การหินประเด็นของคุณพิสุทธิ์เนี่ยก็ถือว่าถ้าเชื่อ นะการเติบโตถ้าเชื่อในแผนการเติบโตของเขาเนี่ยอันนี้ก็มีลุ้นจาก15บาทเป็น30บาทในอีก7ปีข้างหน้านะครับ
ครับอือฮึ
นะ ถ้าเป็นไปตามนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณพิสุทธิ์ฉะนั้น
อือฮึ
นะเปลี่ยนใจใช่ไหมก่อนหน้านี้ไม่โปรดไทยคม นะดังนั้นล่าสุดแนะนำซื้อไม่ซื้อหุ้นของไทยคมเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับเราก็มีการปรับคำแนะนำนะครับจากถือเป็นซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายสิ้นปี24เนี่ยอยู่ที่ 17.26 นะครับ
ครับ
ครับ 17.26 เนี่ยหลักๆเลยก็คือการเอา ของที่เราคิดว่าจะเกิดในปี 2030 เนี่ยถอยหลังกลับมานะครับ
อืม
เราอาจจะมี discount จากที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้สักประมาณ 15-20% เพื่อเป็น margin of safety ให้กับลูกค้า นะครับแล้วก็ดึงถอยหลังกลับมาณปี
ครับ
2024 นะครับ tactic นะครับ INVESTMENT tactic ที่เราแนะนำลูกค้าเนี่ยก็คือ หุ้นตัวเนี้ยรันเวย์มันยาว
ครับ
นะครับแล้ว กำไรมันจะไม่เข้า จนกว่าจะถึงปี 2027
อืม
นะดังนั้นเรากำลังคิดว่าปี 2024 ถึง 2027 เนี่ยหุ้นตัวเนี้ยมันจะถูกหล่อเลี้ยงด้วยกระแสข่าวด้วยการเซ็นสัญญาด้วยการไปได้โปรเจกต์ด้วยการประกาศนู่นนี่นั่นของทางผู้บริหาร
ครับ
นะครับดังนั้นหุ้นมันก็จะปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงแต่เป็น Sideway up นะ ครับดังนั้นเนี่ยเราแนะนำ
อืมๆ
tactic ที่เราแนะนำลูกค้าก็คือเวลาหุ้นลงให้เก็บเวลาหุ้นขึ้นเวลาหุ้นขึ้นเวลามีข่าวออกแล้วหุ้นขึ้นให้ take นะครับแล้วก็เล่น trading ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงปีใกล้ๆปี2027 นะครับแล้วก็ถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยพอยิงดาวเทียมสำเร็จเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าหุ้นจะระเบิดระเบิดขึ้นนะไม่ใช่ระเบิดลง นะครับตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้อง take ออกมาก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับมาดู
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
tactic เราจะแนะนำแบบนี้นะครับอือฮึ
ครับนะทำกำไรเล่นรอบตามข่าวระหว่างทาง
อืม
และพอใกล้ๆจะถึงจุดพีกก็ขายทำกำไรเสีย นะนี่คือแท็กติกในการลงทุนระยะยาวๆแล้วก็แผนระหว่างทางของ
ครับ
THCOM นะครับ
ครับ
หลักทรัพย์กสิกรไทยเปลี่ยนคำแนะนำจากถือเป็นซื้อ THCOM หลักทรัพย์กสิกรไทยให้เป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า สิ้นปีหน้า 17 บาท 26 สตางค์ถูกต้องไหมครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ใช่ครับ
นะราคาเป็นสิ้นปีหน้านะไม่ใช่สิ้นปีนี้นะครับ สิ้นปีหน้า
ครับ
17 บาท 26 ฉะนั้น THCOM เหมาะสำหรับผู้ลงทุนประเภทไหนย้ำหน่อยก่อนจะไปต่อกันที่ Advance เชิญครับคุณพิสุทธิ์ครับใครเหมาะสำหรับถือ
อาครับ
THCOM ด้วยกลยุทธ์อย่างเงี้ย
ผมมองว่าแบบนี้นะครับก็ทำได้2อย่างนะครับ มี2กลยุทธ์ให้นะครับกลยุทธ์ที่1อย่างที่แนะนำไปนะครับถ้าหุ้นขึ้นนะครับอย่าไปไล่นะครับไม่ต้องรีบมันยังมีเวลาอีกเยอะนะครับพอข่าวดีออกนะครับ หุ้นจะถูก take นะครับแล้วพอหุ้นลงมาเป็น gap ค่อยกลับไปซื้อเก็บๆไปทีละนิด นะครับ
อืม
หรือถ้าคนบอกว่าไม่เอาฉัน trading ไม่เป็นนะครับรอ นะครับ เราเชื่อว่างบระยะสั้นเนี่ยจะไม่ดี
อืม
นะครับงบระยะสั้นจะไม่ดีนะครับแล้วหุ้นเนี่ยมันจะปรับตัวลงเวลาใกล้ๆงบออกหรือเวลางบออก นะตรงนั้นเป็นจุดที่ค่อยๆเก็บ ที่งบระยะสั้นมันไม่ดีก็เพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน นะครับจากดวงเก่าไปดวงใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยตัวรายได้กับตัวค่าใช้จ่ายมันอาจจะ
อืม
mismatch กัน นะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกเขาจะใช้เรื่องของข่าวในการประกาศพัฒนาการเรื่องเซ็นสัญญานู่นนี่นั่นเนี่ยเข้ามาเป็นตัวหล่อเลี้ยงราคาหุ้น
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นช่วงในการ trading นะหุ้นมันจะค่อนข้างจะเหวี่ยงนะครับดังนั้นก็หาจังหวะในการลงทุนให้ดี นะครับยังไม่ต้องรีบขนาดว่าโอ้โฮต้อง
ครับ
all in เข้าไปเพื่อจะรอนะครับทำอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ก็รอให้หุ้นมันลงมาจากเรื่องของ earnings นิดหนึ่งนะครับ
ครับนี่สำหรับนะคนที่มีเงินเย็น ใจเย็นๆพร้อมจะถือยาวๆทยอยเก็บเมื่อย่อ <chuckles> ประมาณนี้นะครับสำหรับ THCOM นะครับนะหลักทรัพย์กสิกรไทยเปลี่ยนคำแนะนำจากถือเป็นซื้อเป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า 17 บาท 26 สตางค์นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล มูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษเพราะนี่คือโปรเดือน 9 ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า 1,690 บาทนะครับโปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลยสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกันนะ9 เดือน 9